สวัสดีค่ะ ในวันนี้หญิงขอพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ของหญิงสาวพลัดถิ่นคนหนึ่ง ที่ถูกสามีซึ่งแยกกันอยู่จับมัดและปิดปาก แต่ทว่าเธอสามารถใช้ Apple Watch โทรหา 911 เพื่อขอความช่วยเหลือ จนสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ Young Sook An case จากหลุมศพ สู่ชีวิตใหม่ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ หญิงขอพาทุกท่านเดินทางไปยังเมืองเรซี รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2022 เวลาประมาณบ่ายโมงตรง ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 911 ก็ได้รับสายจากนาฬิกา Apple Watch เครื่องหนึ่ง
911, what are you reporting? Hello?
เสียงในบันทึกการโทร เผยให้ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ฟังดูตกใจ พูดไม่ชัด และเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตราย เจ้าหน้าที่ 911 บันทึกไว้ได้ยินเสียงการต่อสู้และเสียงกระแทกดังขึ้น ก่อนที่สายจะถูกตัดไป โดยผู้โทรพยายามกดปุ่มอย่างร้อนรนเพื่อสื่อสาร เนื่องจากไม่สามารถพูดออกมาได้
Can you hear me?
เจ้าหน้าที่จึงพยายามปลอบเธอผ่านสายว่า อย่าเพิ่งวางสายนะ คู่สายของฉันกำลังจัดการเรียกความช่วยเหลืออยู่ แม้ตอนแรกจะไม่สามารถระบุตำแหน่งของผู้โทรได้ แต่ด้วยข้อมูลจากเสาสัญญาณโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่ก็สามารถระบุได้ว่าสัญญาณมาจากย่านที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในเมืองเรซี ตำรวจจึงถูกส่งไปยังบ้านเลขที่ 3800 บนถนนลอสเบิร์กโดยทันที โชคดีที่สายจาก Apple Watch ยังไม่หลุด ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถได้ยินเสียงรถตำรวจ ขณะขับเข้ามาจอดบริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าว ก่อนที่จะประกาศออกมาว่า นี่ตำรวจเรซี ถ้ามีใครอยู่ในบ้านโปรดแสดงตัว
Police department.
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางถึงก็พบว่าบ้านว่างเปล่ามีร่องรอยของการต่อสู้ประตูหน้าบ้านเปิดอ้าออกโรงรถถูกเปิดทิ้งไว้และภายในบ้านก็พบเพียงซาก Apple Watch ที่แตกละเอียดซึ่งก็เป็นอุปกรณ์เดียวกับที่โทรแจ้ง 911 อย่างไรก็ตามผู้โทรยังคงหายตัวไป ไม่นานหลังจากนั้นคริสตัลวัย 20 ปีและน้องชายวัย 11 ปีก็ได้เดินมาถึงบ้านพวกเขาระบุว่าตนเป็นลูกของเจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงชาวเกาหลีชื่อ Young Sook An วัย 42 ปี คริสตัลให้การกับตำรวจว่าในเช้าวันนั้นเธอแม่และน้องชายไปโบสถ์ตามปกติเหมือนทุกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เมื่อกลับถึงบ้านพวกเขาก็เห็นรถมินิแวนของแช็คยองอันผู้เป็นพ่อจอดอยู่หน้าบ้านซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเนื่องจากพ่อและแม่ของเธอกำลังอยู่ระหว่างกระบวนการหย่าและพ่อก็มักจะแวะมาที่บ้านสัปดาห์ละครั้ง จากนั้นผู้เป็นแม่ก็ขอให้เธอนั้นพาน้องชายออกไปข้างนอกเพื่อให้เธอได้พูดคุยเรื่องส่วนตัวกับพ่อ กระทั่งเวลาบ่ายโมงขณะที่คริสตัลกำลังขับรถกลับมาเธอก็ได้รับข้อความฉุกเฉินอัตโนมัติจากโทรศัพท์ของแม่ซึ่งแนบแผนที่บ้านมาด้วยเมื่อเธอกลับถึงบ้านก็พบว่ารถมินิแวนและแม่ของเธอหายไปและก็มีตำรวจอยู่ที่หน้าบ้าน เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสันนิษฐานทันทีว่าแช็คยองอันอาจจะลักพาตัว Young Sook An ภรรยาของเขาไปและน่าจะจับเป็นตัวประกันพวกเขาจึงออกประกาศบุคคลสูญหายไปทั่วเขตเทอร์สตันและเพียสพร้อมกับเผยแพร่ข่าวผ่านโซเชียลมีเดียโดยหวังให้ประชาชนช่วยตามหารถมินิแวนสีฟ้าอ่อนที่อาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ และเพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์นี้มากขึ้นหญิงก็ขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูภูมิหลังของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ เดิมทีครอบครัวอันดูเหมือนครอบครัวธรรมดาทั่วไปแช็คยองอันเคยเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองทหารที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงซึ่งได้รับมานานกว่า 30 ปีก่อนที่จะได้รับเงินชดเชยความพิการจากกรมกิจการทหารผ่านศึกเนื่องจากอาการบาดเจ็บและเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับภูมิหลังของ Young Sook An ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมากนักเนื่องจากความละเอียดอ่อนของคดีและความเป็นส่วนตัวของเธอข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพประวัติครอบครัวก่อนย้ายมาอยู่ในสหรัฐหรือรายละเอียดอื่นๆจึงไม่มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการ แต่ภายหลังพบว่าชีวิตสมรสของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นรายงานระบุว่าเขามักแสดงอารมณ์รุนแรงและไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะภรรยาของเขา Young Sook An เคยบอกกับคนใกล้ตัวว่าสามีของเธอข่มขู่จะทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เพื่อความปลอดภัยของตนเองและลูกๆนอกจากนี้ในปี 2021 Young Sook An ก็เคยตกเป็นเหยื่อของการทำร้ายร่างกายโดยแช็คยองอันสามีของเธอและหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ Young Sook An ก็ได้ขอความช่วยเหลือโดยโทรหา 911 และในไม่ช้าตำรวจก็ได้ถูกส่งมายังที่เกิดเหตุทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง พวกเขาก็พบกับ Young Sook An ที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านด้วยท่าทีหวาดกลัว เธอกอดแขนและขาของตนเองแน่นด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าจะไม่มีบาดแผลที่มองเห็นได้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้การปฐมพยาบาลทันที ในขณะเดียวกันแช็คยองอันสามีของเธอ ก็ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ และถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยาของเขา โดยมีพื้นฐานจากความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงขัดขวางการแจ้งความ เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวเขาไปคุมขัง และมีคำสั่งห้ามเข้าใกล้ Young Sook An เพื่อคุ้มครองเธอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาครอบครัวที่รุนแรง โดยแช็คยองอันอ้างว่าเขาถูกภรรยาของเขานอกใจ ไปคบกับชายหนุ่มอายุน้อยกว่า และยังกล่าวหาว่าเธอแอบซ่อนบัตรเดบิตและกุญแจรถ ขณะเดียวกันลูกๆของทั้งคู่ก็ยังอยู่ในบ้านระหว่างที่เกิดการโต้เถียง อย่างไรก็ตาม Young Sook An ให้การว่าเหตุการณ์ทั้งหมด เริ่มต้นจากการที่สามีของเธอ เปลี่ยนรหัสผ่านธนาคารร่วมของทั้งคู่ทำให้เธอจำเป็นต้องเปลี่ยนรหัสและตัดการเข้าถึงบัญชี จากนั้นสามีของเธอก็เอาโทรศัพท์ของเธอไปทำลาย เธอจึงใช้ Apple Watch เพื่อหาตำแหน่งโทรศัพท์ จนสามารถตามหามันได้ และพบว่าโทรศัพท์ถูกทิ้งไว้ในถังขยะในห้องของสามี จนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม ปี 2022 เริ่มต้นขึ้นอย่างธรรมดาสำหรับ Young Sook An และลูกๆ แต่เมื่อพวกเขากลับถึงบ้าน ก็พบว่าแช็คยองอันอยู่ในบ้าน และหลังจากทักทายกัน Young Sook An ก็ขอให้คริสตัลพาน้องชายออกไปข้างนอกสักพัก เพราะเธอและผู้เป็นพ่อต้องการพูดคุยกันเกี่ยวกับการหย่าและการแบ่งทรัพย์สิน แต่ยังไม่แน่ชัดว่าการสนทนานั้นรุนแรงขึ้นได้อย่างไร แต่การพูดคุยกลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรงอย่างรวดเร็ว Young Sook An ขอให้แช็คยองอันออกจากบ้าน เพราะเธอไม่สามารถทนต่อความตึงเครียดได้อีกต่อไป แต่ผู้เป็นสามีกลับโกรธจัด และเดินออกไปอย่างโมโห หลังจากนั้น Young Sook An ก็ขึ้นไปที่ชั้นบน เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าและพักผ่อน ทว่าแช็คยองอันไม่ยอมหยุดเพียงแค่นั้น เขากลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง และบุกเข้าไปที่ห้องนอนของ Young Sook An แล้วก็เริ่มทำร้ายเธอทันที แช็คยองอันต่อยหน้าเธอหลายครั้งที่ศีรษะ ก่อนที่จะเหวี่ยงเธอลงกับพื้นอย่างแรง แม้ว่า Young Sook An จะพยายามขัดขืน แต่เธอก็ไม่สามารถต่อสู้กับแรงของเขาได้ แช็คยองอันก็ยังคงทำร้ายเธออย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งขู่ฆ่าเธอ หากเธอคิดจะเอาเงินบำนาญของเขาไป ต่อมาเหตุการณ์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อแช็คยองอันปิดปากและปิดตาเธอด้วยเทปพันสายไฟ ทำให้เธอไม่สามารถมองเห็นหรือว่าพูดได้ หลังจากนั้นแช็คยองอันก็ได้เดินออกไปที่รถมินิแวนหน้าบ้าน ก่อนจะกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง แต่ทว่าในจังหวะที่เขาเผลอ Young Sook An ก็สามารถคลายพันธนาการที่มือข้างหนึ่งได้เล็กน้อย แล้วก็รีบใช้ Apple Watch ที่ยังสวมใส่อยู่ส่งข้อความฉุกเฉินไปหาลูกๆ พร้อมกับโทรแจ้ง 911 แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้มากกว่านั้น แช็คยองอันก็กลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง แล้วเขาก็ลากร่างของเธอลงบันได เสียงกรีดร้อง เสียงกระแทก และเสียงการต่อสู้ที่แทบจะไร้กำลัง ก็คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ 911 ได้ยินในสายเรียกฉุกเฉินสายสำคัญสายนี้ เมื่อแช็คยองอันสังเกตเห็น Apple Watch บนข้อมือของ Young Sook An เขารู้ทันทีว่าเป็นสิ่งที่ปล่อยไว้ไม่ได้ เขาจึงใช้ค้อนทุบทั้งนาฬิกาและข้อมือของเธออย่างแรงจนมันหลุดออก อย่างไรก็ตาม แช็คยองอันไม่รู้เลยว่า Apple Watch ยังคงทำงานอยู่ แล้วก็ตกลงไปที่พื้นของโรงรถ ซึ่งกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ตำรวจสามารถติดตามสัญญาณมาถึงบ้านได้ ต่อมาแช็คยองอันก็จับ Young Sook An ใส่ที่ท้ายรถมินิแวน แล้วก็ขับรถออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว ภายในท้ายรถ Young Sook An ถูกมัดมือ มัดขา ปิดตาและปิดปาก ในตอนนั้นเธอไม่ยอมแพ้ พยายามเปิดประตูท้ายรถด้วยปลายเท้า แม้ว่าเธอจะมองไม่เห็นและถูกพันธนาการก็ตาม ในที่สุดรถของแช็คยองอันก็ได้แล่นออกจากเขตชุมชนและเข้าสู่ป่าทึบ เขาหยุดรถกลางที่โล่งแล้วก็ลาก Young Sook An ออกจากรถและโยนเธอลงบนพื้น ก่อนที่จะกลับไปหยิบพลั่วจากรถมาเพื่อขุดหลุม Young Sook An พยายามกั้นเสียงร้อง ขณะที่แช็คยองอันก็เริ่มขุดดินเพื่อเตรียมฝังเธอทั้งเป็น แช็คยองอันแทง Young Sook An ที่หน้าอกด้วยมีดยาวเล่มหนึ่ง แล้วก็โยนเธอลงในหลุมตื้น จากนั้นก็นำท่อนไม้ขนาดใหญ่ ทับลงไปที่บนตัวเธอ พร้อมกับตะโกนใส่เธอว่า เธอจะต้องตาย แม้ว่า Young Sook An จะเจ็บปวดจากบาดแผล และก็แรงทับจากดินและไม้ แต่เธอก็พยายามขยับหัวเพื่อสร้างช่องอากาศให้หายใจ ขณะที่แช็คยองอันกำลังตักดินกลบตัวเธอและจากไป โดยมั่นใจว่าเธอจะต้องตายจากการขาดอากาศหายใจและบาดแผล อย่างไรก็ตาม หลุมที่แช็คยองอันขุดมีความลึกเพียง 19 นิ้วเท่านั้น ซึ่งไม่พอที่จะทำให้ Young Sook An ขาดอากาศ เธออยู่ในหลุมกว่า 19 ชั่วโมง เจ็บปวดจากบาดแผลและแรงทับจากดินและไม้ แต่ด้วยความพยายามสุดท้ายจากแรงฮึด Young Sook An ก็ค่อยๆคลายพันธนาการที่มือ และเริ่มขุดดินออกจากตัว เธอพยายามดันดินออกจากศีรษะ จนโผล่พ้นผิวดินและสามารถดึงเทปที่ปิดตาออกได้ ตอนแรกเธอคิดว่าตัวเองถูกทิ้งไว้กลางป่า แต่กลับพบว่ารถมินิแวนของแช็คยองอันยังคงจอดอยู่ไกลๆ เธอจึงรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีผลักท่อนไม้ออก แล้วก็พยายามตะเกียกตะกายออกจากหลุม ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อหาทางขอความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกันตำรวจและครอบครัวของ Young Sook An ก็พยายามทุกวิถีทางในการตามหาตัวเธอ โดยตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียด และภาพจากกล้องวงจรปิดตามบ้านเรือนและถนนในละแวกนั้น ก็สามารถจับภาพชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีขาว กางเกงขาสั้นสีส้มเข้มกำลังเดินเข้าไปที่โรงรถของบ้าน Young Sook An และเพียงไม่กี่นาทีต่อมา รถมินิแวนคันเดียวกันก็ถูกบันทึกภาพขณะขับออกจากบ้าน รถมินิแวนแล่นผ่านรถตำรวจคันหนึ่ง แต่ว่าในตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามค้นหาอย่างเต็มที่ในวันนั้น แต่พวกเขาก็ยังไม่พบเบาะแสของ Young Sook An เลย จนกระทั่งเวลาประมาณ 1:00 นของวันถัดมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากผู้อยู่อาศัยบนถนนสตรีมแมน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของ Young Sook An ราว6 ไมล์ ว่าพวกเขาได้ยินเสียงความผิดปกติ และสงสัยว่ามีคนอยู่ในบริเวณบ้าน เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงและเปิดไฟจากรถสายตรวจ พวกเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งยองๆอยู่หลังโรงเก็บของ ในสภาพมอมแมม ตัวสั่น และตามร่างกายก็เต็มไปด้วยเลือด แต่เมื่อเธอเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้วิ่งเข้ามาหาพวกเขาทางน้ำตา เธอเกาะแขนเจ้าหน้าที่แน่น วิงวอนขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ก่อนที่เธอจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ ก็พบว่าเธอนั้นคือ Young Sook An ผู้ที่เพิ่งถูกประกาศเป็นบุคคลสูญหาย ในตอนนั้นเธอโชคดี ที่อาการบาดเจ็บไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต และแพทย์ก็สามารถรักษาเธอไว้ได้อย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกัน การค้นหาแช็คยองอันผู้ต้องสงสัยหลักในคดีพยายามฆ่าก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ทว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ต้องรอนานนัก เนื่องจากในเช้าวันรุ่งขึ้น เวลาประมาณ 7 โมง พวกเขาก็ได้รับเบาะแสจากพลเมืองดี ว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่บนเส้นทางป่า ใกล้กับเดอะเชเฮริสเวสเทิร์นเทลที่ไม่ไกลจากบ้านของ Young Sook An เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง พวกเขาก็พบว่ารถมินิแวนคันนั้นเป็นของแช็คยองอันจริงๆ เขายังคงวนเวียนอยู่ที่บริเวณนั้น ราวกับกำลังกลับมาหา Young Sook An อีกครั้ง และอาจตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าหลุมศพที่เขาขุดไว้กลับว่างเปล่า จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุมเขาได้ในที่เกิดเหตุทันที หลังจากการจับกุม แช็คยองอันก็ถูกตั้งข้อหาหนักหลายกระทง รวมถึงพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในระดับแรก ข่มขู่จะฆ่า ลักพาตัว ทำร้ายร่างกาย และใช้ความรุนแรงในครอบครัว อย่างไรก็ตาม เขากลับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ยกเว้นเพียงข้อหาความรุนแรงในครอบครัว การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2022 ที่ศาลสูงแห่งเขตเทอร์สตัน โดย Young Sook An ไม่สามารถมาร่วมการพิจารณาคดีด้วยตัวเองได้ เธอจึงส่งตัวแทนเหยื่อมาศาลเพื่ออ่านแถลงการแทน ในคำแถลงของเธอ Young Sook An ขอให้ศาลไม่ให้ประกันตัวจำเลย เนื่องจากเธอยังคงหวาดกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังไม่สามารถฟื้นตัวจากบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจได้ ต่อมาผู้พิพากษาก็ได้พิจารณาหลักฐานทั้งหมด และเห็นว่ามีน้ำหนักเพียงพอที่จะเชื่อว่าแช็คยองอันเป็นผู้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา ดังนั้นศาลจึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว หรือว่าให้ประกันตัวในทุกกรณี นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยของ Young Sook An และพยาน ศาลยังออกคำสั่งห้ามแช็คยองอันติดต่อกับภรรยา หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ข้อความ หรือว่าพบเจอโดยตรง แม้ว่าทนายความของแช็คยองอันจะพยายามยื่นคำร้องขอลดเงินประกันตัวเหลือ 150,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 5.25 ล้านบาทภายในช่วงเวลานั้น โดยเขาให้เหตุผลว่าจำนวนเงินดังกล่าวนั้นเพียงพอที่จะควบคุมตัวเขาไม่ให้หลบหนีได้ และนอกจากนี้ ทีมทนายยังหยิบยกปัญหาด้านสุขภาพจิตมาเป็นข้ออ้างว่าแช็คยองอันกระทำความผิดในช่วงที่มีภาวะป่วยทางจิต รวมถึงมีประวัติภาวะ PTSD หรือภาวะเครียดหลังจากผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญ รวมถึงปัญหาความโดดเดี่ยวที่แยกจากครอบครัว และการไร้ที่อยู่อาศัยด้วย ในถ้อยคำสุดท้ายของแช็คยองอัน เขาก็ได้พูดขึ้นว่า ถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปวันนั้นได้ ผมคงเลือกเดินเข้าไปในบ้านแทน แต่ที่น่าเศร้าก็คือ ปัญหาเรื่องสุขภาพจิต ความเครียด และความโดดเดี่ยวที่เขาอ้างในศาลนั้น แท้จริงแล้วเป็นเหตุผลเดียวกับที่ Young Sook An ได้ตัดสินใจจะหย่าขาดจากเขา แต่ไม่ว่าอย่างไร สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถเป็นข้ออ้าง เพื่อให้พ้นผิดจากการกระทำอันรุนแรงได้ โดยเฉพาะการพยายามฆ่าที่อาจสร้างบาดแผลฝังลึกให้ลูกๆของพวกเขาไปตลอดชีวิต ในระหว่างการไต่สวนครั้งต่อมา Young Sook An ก็ได้เปิดเผยว่า เธอเคยพยายามเตือนเขาให้คิดถึงลูกๆก่อนจะเกิดเหตุ แต่คำตอบที่ได้รับมา คือคำพูดที่เย็นชาราวกับน้ำแข็ง ว่าฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นในวันนี้ ฉันจะฆ่าเธอ อย่างไรก็ตาม ก่อนการตัดสินโทษ Young Sook An ก็ได้แสดงความรู้สึกต่อศาล และเธอก็กล่าวทั้งน้ำตาว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของฉันและลูกๆพังทลายลงโดยสิ้นเชิง ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำอันเลวร้าย และปัญหาสุขภาพจิตไปตลอดชีวิต ต่อมา Young Sook An และทีมอัยการ ก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ลงโทษแช็คยองอันในระดับสูงสุดตามที่กฎหมายอนุญาต เพื่อเป็นการชดเชยให้กับสิ่งที่เธอและครอบครัวต้องเผชิญ หลังจากการสืบสวนและไต่สวนอย่างละเอียดในเวลาหลายเดือน ในที่สุดแช็คยองอันก็ยอมรับสารภาพในข้อกล่าวหาแทบทั้งหมด จนกระทั่งเกือบ1 ปีครึ่งหลังจากการจับกุม ในวันที่ 22 เมษายน ปี 2024 ศาลสูงแห่งเขตเทอร์สตันก็ได้อ่านคำพิพากษาอย่างเป็นทางการ โดยตัดสินว่าแช็คยองอันมีความผิดในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นในระดับ2และใช้ความรุนแรงในครอบครัว ผู้พิพากษาจึงตัดสินลงโทษแช็คยองอันด้วยโทษสูงสุดที่กฎหมายรัฐวอชิงตันกำหนดไว้ตามแนวทางของรัฐ นอกจากนี้ท่านผู้พิพากษาเมรี่ซูวิลสันก็ได้กล่าวระหว่างการอ่านคำพิพากษาว่า อาชญากรรมที่จำเลยก่อขึ้นนั้นมันโหดร้ายเกินจะอธิบายได้ ความเจ็บปวดทั้งร่างกายและความหวาดกลัวที่เหยื่อต้องเผชิญเป็นสิ่งที่เกินกว่าจะพรรณนาออกมาเป็นคำพูด และศาลยังยกย่องความกล้าหาญของ Young Sook An ว่าเธอแสดงความเข้มแข็งอย่างน่าทึ่ง พร้อมกับกล่าวเสริมว่าฉันหวังว่าเธอจะสามารถใช้เวลาหลังจากนี้ในการเยียวยาสภาพจิตใจและฟื้นฟูตัวเองจากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นได้ จากนั้นก็มีคำสั่งลงโทษจำคุกแช็คยองอันเป็นเวลา 13 ปี และภายหลังพ้นโทษเขาจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลในชุมชนอีก 3 ปี เมื่อแช็คยองอันได้รับการปล่อยตัว เขาก็จะมีอายุประมาณ 67 ปี ซึ่งศาลหวังว่าเขาจะชรามากพอที่จะไม่เป็นภัยต่อ Young Sook An หรือว่าผู้อื่นอีกต่อไปในชีวิตนี้ หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ หญิงมองว่านี่เป็นหนึ่งกรณีที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวนี้ก็เผยให้เห็นถึงพลังใจอันมหาศาล และความกล้าอย่างเหลือเชื่อของ Young Sook An ที่สามารถเอาชีวิตรอดมาจากสถานการณ์เลวร้ายได้อย่างเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนเธอ และก่อนจากกันในวันนี้ หญิงก็อยากฝากทุกคนไว้ว่า จงอย่ามองข้ามเสียงกระซิบของความเจ็บปวด อย่าละเลยสายตาที่ร้องขอความช่วยเหลือ และหากคุณ หรือว่าใครก็ตามกำลังเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัว ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญมันคนเดียว มีหนทาง มีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเสมอ แค่คุณนั้นกล้าที่จะเอ่ยปาก แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็สามารถแชร์ความคิดเห็น หรือว่าพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ